ทั้งหมดกี่ต้นนะพี่อ้น ฝั่งนี้น่าจะประมาณ50เนาะ60ตรงนี้
กองนั้น130
ครับ
นับไปเลย2 4 6 8 2
ดีดีนะโทรไปถามก่อน เกือบขี่รถไปดูนะเมื่อกี้เนี่ย
5 8 9
แล้วแกบอกว่าตัดหญ้า
ลูกพี่รุ่งไง
บ่
ว่าเคลียร์โคเล็ก เคลียร์ริ่งอยู่
ได้
อยู่ที่นี่
ดีโทรหาพี่เดียวก่อนเมื่อกี้กำลังขี่รถไป
ก็ไปดูนะ
เกือบไปดูไป
หมายถึงสัญญาจะไปดูอยู่ด้วย
ดีนะแต่
ไม่จะเห็นดี แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าอยู่ในบ้านเลยนะ
โอ้
ไม่ออกโรงนี่นะ
ยังพี่
ไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว ถอดออกไงมันใส่ไอ้บุ้งกีจะไปขุด
กี่ไปขุดรก
โอ้ทำไมยิ่งแจม เดี๋ยวจะให้ดูเขาขอซื้อเนี่ยในไลน์ผมเนี่ย
นะ
เกือบ20คนนะอันละ50,000คิดดูถ้าน้องแกทำให้ทำขายให้ผมนะ200,000นะ
เอาเลย
ทำบุ้งกี
โอ้
ไอ้ทำไอ้คือที่จะยากขอซื้อเลยนะ
ไอ้ ตัดหญ้า ต้นทุนเท่าไหร่ได้
ต้นทุนอยู่ประมาณเอาให้20,000เอา
20,000นะ
ไม่ถึง20,000แต่ว่าเอา20,000
ค่ารถค่าเร่งนะ
ก็
ขาย50,000โอ้ยกำไร
30,000 20 อัน 30,000ก็ เท่าไหร่20 อัน20ก็60,000ไม่ใช่60,000เลยพี่อ้น
โอ้ย
600,000
เป็นแสนเลยขายได้เป็นแสน อันละ20,000เหรอ
อันละ50,000
50,000
50,000
ห้า
ต้นทุน20,000
แสนล้านหนึ่ง
30,000
10 อัน
600,000นั่นได้600,000ได้20 อันนะ
เออ
ถ้าน้องแกทำให้ผมหน่อยไอ้ยา
ห้าสองสิบ
แกว่าไม่ทำให้ใครแก
ห้าสองสิบ ล้าน
เอาไปขายพี่อันหน่อยเดี๋ยวพี่ออกรอแบ็คโฮก่อน
กี่หมื่นเหรอ50,000
ถ้าลงทุน
ไม่
ก็ต้อง
ของแกทำดีกว่าของเขาทำขายอีกคนละอย่างกันอีกเขาทำขายมันขัวได้ครั้งเดียว
เออ อ่า
มันสวิงได้ครั้งเดียวต้องเอากลับมาแล้วก็เวียงหมุนวางไปได้ไปทางเดียว
เกหมุนได้
เกบอก
แต่ของนายอองคือสวิงได้หมดเลยสวิงหน้าสวิงหลังตัดได้หมด
เออ
เครื่องตัดหญ้านะ
ใส่แกกีตามเองอ่ะ
ทำเอง เขาทึ่งกันหมดในเนี่ย
ตั้งแต่หัวเกียร์ไฮดรอลิกก็หลายตังค์เลยนะ
ก็
กี่พันก็เกี่ยวด้วย
มอเตอร์
มอเตอร์เกียร์
ใช้มอเตอร์เอา
มอเตอร์
มอเตอร์รอบจัด
จัด
โอ้แกทำ
ถ้าเป็นรถไถมันจะเป็นยอยเกียร์ไหมยอยแล้วก็มีเฟืองแล้วก็ข้างล่างหมุน นี่มันเป็นมอเตอร์ใช้
ปลดได้ใช่ไหม
กดได้
ไฮดรอลิก แต่ถ้าเป็นของไอ้ยันมามันมีปลดออโต้ มันต้องเตะตอกสลักใช่ไหม คลายบุ้งกีได้คลายบุ้งกีได้
ใช่ โอ้ยังแจม คนอื่นเขาทำขายจริงแต่มันตัดได้ทางเดียว เพราะว่าถ้ายกขึ้นปุ๊บมันต้องเอามาใส่เขาเรียกอะไรนะมันไปแรงเหวี่ยงตัดได้ทางเดียวแต่ของน้องคือเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเหวี่ยงข้างเหวี่ยงหน้าได้หมดยกขึ้นได้หมดเลย
คิดติด
คิดทีหลัง
ไม่ได้ เร่งเราทำมาไหมมาจากโรงงานเราก็ทำมา
เพราะคนอื่นเขาตัดเขาต้องต่ออีกสายหนึ่งสายไฮดรอลิกอีกสายหนึ่งเป็นสามเส้นแต่ของน้องคือเส้นปกติของมันเลย แกแค่มาเชื่อมไอ้ไฮดรอลิกไอ้หัวไฮดรอลิกเพิ่มอีกหัวหนึ่ง แล้วก็รันเข้าหากัน
ขายได้เลย
อยู่ยากอะไรเลย
ตีปลาเรื่องได้ตีไม่ก็เราตัดไทยอยู่นี่มันจะเข้าได้นะทำกัน
นี่เนี่ย
ได้
นี่คันเนี้ย
อ่า
เอาอันนั้น slope เนี่ยนี่ slope เหวี่ยงไปเลยตัดสบายๆแป๊บเดียว
เนี่ยไม่กูกับน้องกับตีนะกับตี
แมคโครแกแป๊บเดียวนี่ด้านข้างเนี่ย เดินไปเฉยเดินตัดไปเลยนะ เหวี่ยงไปแป๊บเดียว
แต่เวลาจะช่วยตัวเองปีนขึ้นโขบนี่ลำบากไหมวะ
ไม่ลำบากพี่เห็นแล้ว
ไอ้กัน
ไม่ติด
ไป
ไม่ลำบาก
นี่
นี่ก็ทำแข็งอยู่ใช่ไหม
แกทำโอ้แข็งป๊ก
แข็งใช่ไหม แต่ถ้าไม่แข็งเวลาเราค้ำในตัวเองอะ
ใช้เหล็กอย่างดีเลย
ถ้าอยากเล่น option เยอะๆต้องเล่นวัว ยันมา ว่าวัวปากได้ ไม่ต้องลงไปจอดสลักแล้ว ขี้ได้เลย
ปักเข็มครับปักเข็ม ปักยากนิดนึงครับลื่นลื่นลื่นตม มุงกี้ลื่น อย่าปักไม่ลงครับมันลื่น พูดถึงเนาะ ทำที่ปักไว้เนาะไอ้ วงกลมอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาปักไม่ให้มันกระทบออกให้ปักลงได้เลย
รอบนะ
ครอบนะพี่อ้นใช่พี่ พอปักเสร็จก็ถอดออกไปเลย
ยากตอนถอดเข้าถอดออกนี่แหละนั่นตัวนั่นจุดสำคัญ
แต่มันก็ไม่จำเป็นนะพี่เนาะ
ไม่ยังเป็น ที่วันหลังพวกกีแกเชื่อมไอ้นั่นอยู่เชื่อมไอ้ ลูกระนาดกันลื่น เชื่อมระนาด โลก
ขนาด120 104เหยียบมันยังสุดเนาะทางเนาะ200มาพังหมดเลยทางถนน
ไม่จะทำได้ตรงนี้
200ทำไม่ได้ในฟาร์มทำไม่ได้เลยพังหมด
104 104ก็ไม่ถึงอีกก็ ยาวเยอะ
ถ้า104ก็ต้องปักแล้วปักตั้งแต่อยู่ข้างล่างเลย วันนี้น่าจะเสร็จครับตอนนี้โอ้น่าเสร็จ พอปักนี้ก็รูปแต่งแล้วบัดเนี่ย แป๊บเดียว
ครับได้ครับ
500,000ไม่เสียใจเลยเนี่ย500,000เนี่ยหาเงินมาซื้อเลยคันนี้
เนี่ย
ซื้อได้500,000
นี่ปล่อยเท่าไหร่กัน
นะพี่
ได้เท่าไหร่
600,000 700,000เนี่ย ปล่อยเสร็จปุ๊บก็มีคนเอาแน่นอน รถ700,000หายากรถแบบนี้อ่ะ
ทำสีไอ้นี่ใหม่ สีตัวเครื่อง
แค่สีมันเก่าเฉยที่เหลือดีหมดทุกอย่าง
รักษาด้วย
แกไม่ค่อยเน้นทำสี
ครับ แค่รถแค่ไฟฟ้าอยู่ครบนี่รถก็ราคาแพงแล้ว
อะไรยังเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
เองวันนี้ลูกน้องไม่ต้องเลย ลูกน้อง ศูนย์แล้ว
ไม่กลับแล้วอะไรตกลง
ไม่ขับแล้ว
ยิงแกไม่ได้มาตอนนี้แกว่าไอ้พี่ควรมาขับโลกเรียกแกดู
หยุดแล้ว หยุดแล้ว
นะ
ไม่ใช่คันนี้หยุดแล้ว
อันนี้หยุดแล้ว
หยุดแล้วเนี่ยมาขับให้เฉย
เออ
ตามจริงไม่ทำแล้ว
มาเฉยๆแบบ แกพี่ควรมาขับ
แบบนี้โอเคโอเคเอง
จอดแล้วจะจอดทิ้งไว้เฉยเนี่ย
ไปจอยเฉยๆ ว่า
เขาลงที่ข้าง
ฮะ โอ้จะหมดแล้ว จากที่ว่าจะขายให้นะจะหมดแล้ว ไม่ขายแล้วคันนั้นไม่ขาย เอาไว้ใช้เอง
แสนนึงมาก
600,000น่าซื้อรถออกนะ
เล่น
พอไปดูแกล้างใหม่นะ ใหม่เหมือนเดิม ก็ปักเสาเข็มนะครับปักเสาเข็มเรื่อยคุยกันเล่นเนาะนะครับ ก็ปักนะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ติดตามให้เสร็จเลยว่าทำยังไงนะครับ มันถึงเป็นรูปเป็นร่างได้เนาะจากที่ว่าคันดินมันสไลด์ ฉีกคันแต่งโน่นแต่งนี่แล้วก็มาถึงการดึง slope นะครับ มาดูกันนะครับ เอาให้จบเลยวันนี้นะครับ จบทุกตอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะ นาทีนี้ก็ให้น้าอองปักเสาเข็มรอก่อนนะครับเดี๋ยวเอาแบบช็อตสำคัญสำคัญเนาะ นะครับผม ไว้เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ต้าเมคโคสะเมิงเนาะ Excavator พาท่านผู้ชมมาดูรถที่สวยรถทำงานนะครับ ชีวิตการทำงานนากุ้งเนาะ อยู่กับไม้สนนะครับนี่ก็ดินสไลด์นะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไป